รถใช้งานสภาพดีมาแล้วค่ะ วันนี้ฟรีดาวน์ได้ทุกคันออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสวยไว้ใช้งาน ใช้เพียงบัตรประชาชนเพียง1ใบเท่านั้น รับรถกลับบ้านได้ภายใน1วัน รู้ผลได้ภายใน 30 นาที ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะ อยากได้คันไหนมาเลือกมาซื้อมาชมได้เลย หรือต้องการปรึกษาทักได้เลยค่ะ ตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ วันนี้คลิปนี้มาอัปเดตรวมรถสวยน่าใช้นะคะ จะเป็น segment ในส่วนของตัวรถกระบะรถ SUV รถ PPV หรือรถตู้นะคะ มีให้เลือกสรรมากมาย คลิปนี้ใครอยากได้รุ่นไหนสอบถามเข้ามา ไม่ใช่แต่เห็นที่อยู่ในคลิปนะ มีมากกว่านั้น แล้วก็อยากได้รถรุ่นสเปคแบบไหน อยากผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 ก็มีในส่วนของกระบะไปจนถึง 10,000 ก็มี แต่บอกเลยว่าได้รถสภาพน้องป้ายแดงแน่นอน ใครอยากได้คันไหน อยากได้รุ่นไหนกดติดตามช่องอิ๋วไว้ เพราะว่ามีให้เลือกมากมายหลายรุ่นซะเหลือเกินนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนนะคะ ช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยกับเซลล์อิ๋วเพชรยนต์ แล้วมาชมในส่วนของตัวรถได้เลย ที่ถนนสุวินทวงศ์ 46 หนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานคร แต่คลิปนี้ดูคลิปให้จบ หรือนะคะต้องการสอบถามด้านใดทักเข้ามาได้เลย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ให้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เพชรยนต์สาขาที่ 3 ของเราค่ะ กับเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 หนองจอกกรุงเทพนะคะ ติดต่ออิ๋วได้เลยตามช่องทางนี้นะคะ ด้านล่างขวามือ 0987067324 เบอร์นี้ทั้ง add ไลน์ทั้งโทรใช้ ID เดียวกันได้เลยนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถสวยสภาพว้าว สภาพดีสำหรับสาวกในส่วนของสาวกกระบะหรือสาวก SUV นะคะสาวก PPV อาจจะมีแซมรถตู้สักนิดนึง ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้สเปคนี้อยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ดูคลิปให้จบ แล้วสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ ทุกคันสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แต่ถ้าจะเป็นในส่วนของตัวรถตู้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ เครดิตประวัติไม่ติดปัญหามีอาชีพชัดเจนรายได้ cover เป็น 2 เท่าค่างวด สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าที่จะสามารถฟรีดาวน์ในส่วนของรถตู้ได้ต้องขอนิดนึงค่ะ อาจจะเป็นในส่วนของพนักงานนะคะหรือข้าราชการหรือเจ้าของกิจการที่ค่อนข้างที่จะมีเอกสารชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าออกที่นี่ออกได้นะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ บางคันบัตรประชาชนใบเดียวจริงๆนะคะซึ่งจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว รับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยรถที่นี่มีมากมายนะคะ มีหลากหลายนะคะนี่รถตู้นะคะ มีทั้งหน้าสั้นหน้ายาว กระบะนะคะก็มีค่อนข้างที่จะหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แต่ว่ามาไวไปไวนะพี่ๆค่ะนะเพราะฉะนั้นอยากได้รุ่นไหนสเปคไหนกำลังมองหารถใช้งานนะคะใกล้ high season แล้วรถตู้อาจจะต้องใช้งานเยอะหน่อยนะคะ ทักแชทเข้ามาสอบถามเข้ามามีทั้งหน้าสั้นหน้ายาวมีเยอะอยู่นะคะ ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ วันนี้อิ๋วมาอัปเดตให้อาจจะดูแบบ เยอะๆสักนิดนึงนะคะ ให้เห็นอย่างนี้ วันนี้มาในรอบค่ำนะพี่ๆค่ะ เห็นไหมตอนเย็นก็ยังมีแบบว่านะคะคนทำงานอยู่นะคะมีเสียงในส่วนของสัญญาณการขโมยดังสักนิดนึงนะคะ มีช่างอาจจะทำเดี๋ยววันนี้นะคะอยู่จะมาในพามาชมนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะสัก 2-3 คันเนาะเป็น body เป็นตัวอย่างนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น ตัวเลือกในการตัดสินใจเผื่ออยากได้ทั้ง 4 ประตูทั้งแคปตัวสูงตัวเตี้ยอยู่มีนะ วันนี้ทั้ง Isuzu แล้วก็ทั้ง โตโยต้า นะคะ มีให้หมดเลยทั้งมีแครี่บอยและไม่มีแครี่บอยบอกเลยนะ กระบะที่นี่มาไวไปไวมากๆ อย่างคันนี้นะคะ คันนี้เป็น โตโยต้า รีโว่ค่ะ สวยมากๆนะคะ น่าจะไม่หลักหมื่นหรือเปล่าคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีประมาณ 2020 นี่แหละ เดี๋ยวเราเดินมาดูก็ได้ น่าจะปีประมาณ 2020 นะ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้ตัวยกสูงนะคะ สวยมากๆเลย นี่มาเห็นขออนุญาตดูสักนิดหนึ่งนะคะ ปี 2020 รีโวตัว Prerunner ตัวรองท็อปค่ะ ตัว 2.4 ตัวมิดปี 2020 589,000 ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่นเดียว ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 10,000 นะคะ สภาพนี้สเปคนี้นะคะ แถมยังมีการแบบว่า ก่อนส่งมอบนะคะ เรายังมี service มีบริการดูรถให้อีกทีหนึ่งแล้วก็มีเก็บงานให้ด้วยนะคะนี่ หรือถ้าใครบอกว่าอยากได้แคริบอยอันนี้ก็มีนะคะ คันนี้ก็มีแคริบอยติดมาให้แล้วเรียบร้อย รถที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานค่ะปลดประจำการนะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการข้อดีก็คือนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ สามารถดู story ของแต่ละคันได้เพื่อความสบายใจ แล้วก็รถทุกคันมีเล่มแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเพชรยนต์ซื้อมาด้วยเงินสดนะคะ มีเล่มพร้อมโอนในทุกคันลูกค้าสบายใจได้นะคะ ไม่มีบิดพลิ้วแน่นอนนะคะ รถที่นี่ ไม่มีคันไหนที่เล่มชำรุดสูญหายรับประกันโครงสร้างนะคะ ทุกคันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือว่ากลับสีกอใหม่อย่างแน่นอนเจ้าตัวนี้นะคะมาถ่าย 2-3 รอบละนะคะ เมื่อไหร่จะมีเจ้าของก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ยังจอดไม่นานสำหรับตัว Isuzu 4 ประตู Auto X Series นะคะคันนี้สวยมากๆนะหล่อเลยล่ะตัว X Series ออกห้างป้ายแดงคันนี้น่าจะเฉียดล้านเลยนะคะราคาป้ายแดงนี้เฉียดล้านบอกเลยถ้าผ่อนก็ นะถ้าผ่อนรวมผ่อนหมดตลอดอายุสัญญามีล้านแน่นอนแต่อยู่กับเราถูกมากๆนะคะ เหลือเพียง 729,000 ได้รถปี 2022 เลขไมล์แค่ 48,000 กิโลเมตร ฟรีดาวน์ได้นะคะคันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้สวยมากๆ ให้เห็นนะคะ รอบคันประมาณนี้นะคะ ต้องการคันนี้ชอบคันนี้ทักเข้ามาเดี๋ยวอยู่ส่งรายละเอียดในส่วนของภายนอกภายในเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ ดูอยากดูเอกสารคันไหน อยากดูเอกสารนะคะ อยากดูในส่วนตรงไหนของรถคันนี้อิ๋วมีให้ดูหมดนะคะ ติดต่อเข้ามาช่องทางให้ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ add ไลน์ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่อยากโทรแต่ว่าสามารถก็โทรได้นะคะ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเกรงใจไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร หรือข้างๆค่ะเจ้า โตโยต้า รีโว่ 4 ประตูสีขาวยกสูงคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนสวยจังเลย 2078 นะคะ 2078 ป้ายเป็นกรุงเทพมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ เรื่องไฟแนนซ์เรื่องทำสัญญานะคะ เรามีบริการให้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนนะคะ บริการดุจญาติมิตรจริงนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการไปหาไปเซ็นสัญญาแต่อย่างใดนะคะ จะมีก็อาจจะให้มัดจำนิดนึง ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์วันรับรถลูกค้ารับกลับได้เลยนะคะ รับเงินมัดจำคืนได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ก็คือฟรีดาวน์นะ แต่เราก็ต้องล็อกรถไว้เพราะรถของเรามาไวไปไวชอบคันไหนก็ให้นะคะ ล็อกไว้ก่อนระหว่างดำเนินการ อันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ใช่มิจฉาชีพแต่อย่างใดเช็คได้นะคะ เพราะเรามีสถาบันการเงินมากกว่า10สถาบันพนักงานขายมีถึง 50 ท่านนะคะ ใครไวใครได้รถของเราก็ไม่ได้มีเยอะในแต่ละ segment บาง segment ขายดี บาง segment มีเยอะก็ไปไวนะคะ มาไวไปไว จองออนไลน์ก็มีทั่วประเทศเลย รถสไลด์ก็มีบริการนะคะ เพราะรถที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ เรื่องรถสวยนะคะ เกรด E เกรดดี สภาพดี รับประกันโครงสร้างนะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายกับสีกอไม้ไม่มีเหลี่ยมคมตัวรถนี่เห็นไหมริ้วสีชัดมากๆนะคะ 2.4 Z Edition ค่ะ คันนี้นะคะ 4 ประตูนะคะ มี Carry Boy ให้นะคะคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานเพราะอิ๋วมีลูกค้าอยู่นะ ลูกค้าจะเข้ามาดูนะคะ นัดเข้ามาดูและถ้ามาจบถูกใจก็ได้เลยนะ สวยมากๆนะคะ สวยจริง แล้วก็ข้างๆค่ะในส่วนของตัวคันนี้นะคะ เป็น Isuzu Mu X ปี 2018 นะคะ 3.0 ตัวท็อปเลย ขับเคลื่อน2ล้อนะ คันนี้ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ขับเคลื่อน2ล้อ แล้วก็ 659,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 หรืออาจจะ 9,000 กว่าก็ได้ หรืออาจจะหมื่นหน่อยๆก็ได้ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ผ่อนสั้นผ่อนยาวขึ้นอยู่กับเครดิตเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าพนักงานบริษัทหรือว่ามีเครดิตอยู่หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ อายุงานผ่านโปรสามารถซื้อได้แล้วนะคะ รายได้เป็น2เท่าค่างวดนะคะ มาคุยกันได้เลยนะคะ มาปรึกษากันได้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามก็ได้ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ มีอะไรให้บอกกันอยู่จังหวัดไหนอิ๋วสามารถยินดีบริการให้ได้เจ้าหน้าที่มีทั่วประเทศค่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนาะ เพราะฉะนั้นรถสวยสภาพดี รถสวยสภาพว้าว รถสวยฟรีดาวน์ อยากได้รถรุ่นไหน อยากได้รถแบบไหน อยากได้สเปคไหน รถเรามีมากมายแถมยังออเดอร์รถได้ด้วยค่ะ ลูกค้านะคะ อยากให้เข้ามานะ ถ้าใครอยู่ใกล้นะ สะดวกเข้ามามาชมในส่วนของตัวรถค่ะ ได้เลยที่ถนนสุวินทวงศ์ 46 หนองจอก มีนบุรี ก็มีมีนบุรีก็มี68เสรีไทย68กับเสรีไทย 95 มาติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยนะคะเดี๋ยวอิ๋วไปดูแลอิ๋วดูแลได้ทั้ง3สาขาวิ่งไปได้นะคะไปหาลูกค้าไปบริการได้นะคะทุกสาขาแต่อิ๋วจะยืนประจำอยู่ที่46นะคะสุวินทวงศ์46นะคะติดต่อเข้ามาสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะสามารถเช็คได้นะคะว่ามีเซลล์ชื่ออิ๋วอยู่ที่เพชรยนต์ไหมนะคะแล้วก็เรื่องการทำเคสนี่ไม่ต้องห่วงนะคะอิ๋วจัดให้นะคะปล่อยรถมาเป็นร้อยๆคันและนะคะจบทุกคันดันทุกเคสแต่มีอะไรต้องบอกกันนะมีอะไรห้ามเก็บไว้คนเดียวนะคะมีอะไรบอกกันปรึกษาได้เพราะว่าอิ๋วต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือลูกค้านะคะอิ๋วไม่ใช่ไฟแนนซ์ไม่ใช่คนอนุมัติเนาะแต่ก็ต้องมีการสกรีนก่อนนะคะอิ๋วจะไม่ทำให้ลูกค้าช้ำนะ มีอะไรปรึกษากันก่อนนะคะซื้อได้ไหมซื้อได้หรือซื้อไม่ได้มีช่องทางการซื้อร่วมกันหาทางออกร่วมกันเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้ให้ดูคร่าวๆในส่วนของสต็อกในส่วนของรถกระบะรถใช้งานนะรถตู้มีแจมๆมาสักนิดนึงแล้วก็ PPV เนาะอยากได้รุ่นไหนอยากได้สเปคไหนนะคะติดต่อเข้ามานะคะสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะขอความกรุณาเนาะถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆไว้ให้อิ๋วหน่อยนะคะช่องนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพเพิ่งเปิดใหม่นะคะ กดติดตามกดแจ้งเตือนเวลาอยู่อัปเดตสต็อกรถค่ะนะคะเผื่อลูกค้ามีคนรู้จักหรือว่า มีใครต้องการใช้รถนะคะอยู่ยังมีในส่วนของค่าเหนื่อยค่าน้ำชากาแฟให้อยู่นะ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คนเราเนาะมีน้ำใจต่อกันนะเราก็มีน้ำใจกลับแค่นั้นเองแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะคะกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเพื่อไม่ให้พลาดรถเกรด A รถดีฟรีดาวน์สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆสวัสดีค่ะ